เดี๋ยวผมจะลองตัดชิมให้ดูนะ ข้างในก็จะแบบเนี้ย นะครับ
สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรครับหรืออยากสอบถามปัญหาต่างๆนะครับหรืออยากพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถเข้ามาที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็คอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถาม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันครับตัวกุ้ยช่ายเนี่ยมัน ง่ายนะครับส่วนผสมก็หลักๆก็มีกุ้ยช่ายนะครับหั่นเป็นท่อนนะเริ่มจากตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปพอสมควรนะครับไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็ตั้งไฟนะครับ รอกระทะร้อน นิดหน่อยนะครับใส่กุ้ยช่ายที่เรา หั่นเป็นท่อนไปได้เลยนะครับ นี้ผมจะไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่เลยนะครับเน้นตัวกุ้ยช่ายครับ เนี่ย อันนี้ผมใช้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เยอะมาก แต่เดี๋ยวเราผัดออกมานะครับมันจะหดลงไปแบบเยอะมากๆเลยนะ จากนั้นผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณ2ช้อนชานะครับเพื่อให้ ตัวกุ้ยช่ายเนี่ยมันมีสีสวยนะครับแล้วก็มีรสชาตินะครับช่วยให้น้ำมันออกมาได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับบางคนอาจจะว่าทำไมไม่เอาไปขยำ กับเกลือก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสูตรนี้ผมจะใช้การสะเด็ดน้ำนะครับ นะไม่ต้องกังวลว่าแบบว่ามันจะแฉะหรือว่า น้ำมันจะเยอะนะครับ เราผัดไปเรื่อยๆนะครับ นะผัดไปแป๊บเดียวนะครับผักเริ่มที่จะหดละ พอผักเริ่มที่จะหดนะครับผมจะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ นิดหน่อยนะครับ ผัดให้เข้ากัน ความเค็มหลักๆก็จะได้จากพวกเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอกุ้ยช่ายเริ่มจะสุกนะครับเราก็สังเกตว่า ตัวผักเขาจะมีน้ำออกอ่ะเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อย ประมาณ2ช้อนชานะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับให้กับตัวกุ้ยช่ายนิดนึง เนี่ยเห็นป่ะตอนแรกแบบดูเยอะมากตอนนี้ผัดออกมาแค่เหลือแค่นิดเดียวเองนะครับผัด พอน้ำตาลเข้ากันแล้วก็เริ่มละลายเราปิดไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ นำตัวกุ้ยช่ายนะครับพักให้ตัวน้ำเขาเนี่ยไหลออกมาก่อนนะใครมีตะแกรงก็ใช้ตะแกรงนะครับบีบน้ำเขาหน่อย ครับเดี๋ยวผมจะ พักในกระทะเลยเนี่ยแล้วก็ กด ให้ตัวน้ำเขาไหลลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนะแล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนให้มันเย็นสนิทนะครับ หลังจากที่เราได้ไส้นะครับนะพักไว้ให้เย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำแห้งแล้วเนี่ยให้เราเตรียมแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับแผ่นแป้งแบบสดๆนะครับ มานะครับผมเตรียมถาดไว้2ถาดนะครับนะถาดนี้ใส่น้ำสะอาดนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาแผ่นแป้งนะครับลงไปแช่น้ำนะครับเพื่อให้มัน นุ่มนะครับ1อันเราจะใช้ประมาณ2แผ่นนะครับ แล้วก็แช่ลงไปเลย แล้วก็อีกถาดหนึ่งเนี่ยที่เราต้อง เตรียมมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำบนเขียงอ่ะ บางทีเขียงมันจะดูดน้ำในแป้งออกไปหมดนะครับทำให้แป้งมันแข็งนะครับแล้วก็แห้ง เราก็จะห่อยากนะครับ แนะนำให้หาถาดแบบนี้มานะครับ ชุบแป๊บเดียวนะครับให้เขาดูดน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็จะนิ่มลงนะครับเราก็จะห่อได้ละ ถามว่าเราห่อชั้นเดียวได้ไหมนะครับใช้ชั้นเดียวก็ได้แต่ว่า บางทีมันเสี่ยงที่จะแบบว่าตัวแผ่นแป้งมันจะแตกนะครับเวลาทอดนะ มันก็มาวางทับกัน นะครับแบบนี้ ตอนนี้มันยังดูเปียกๆอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับ นะจากนั้นเราจะมา ห่อไส้นะครับ นะ เราจะใส่ไส้ไปแบบ ตรง กลางอย่างนี้ นะครับเนี่ยมุมนะ อย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะได้ห่อได้ง่ายนะครับ ชอบไส้มากไส้น้อยอันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ แต่นั้นก็ ห่อนะครับ ก็ กดให้เขาแน่นๆหรือว่าจะแบนๆก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบ นะแต่ อย่าให้มันแน่นมากนะครับ นั้นก็พอพับสามเหลี่ยมเราก็พับมุมนะครับแบบนี้ ให้ได้แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมเพราะว่าแป้งมันค่อนข้างที่จะใสนะครับ เราก็ ม้วนนะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ นะ สองชั้นมันก็จะหนาหน่อยนะครับ เราก็เรียงพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากห่อเสร็จนะครับก็นี่จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นไหม นะแล้วก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันนะครับผมใส่ไม่เยอะมากนะครับก็ ตั้ง ไฟกลางค่อนไปอ่อนรอไว้แล้วนะครับ รอให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวกุ้ยช่ายของเราลงไปทอดนะครับ ใส่ห่างกันนิดนึงนะครับอย่าใส่ติดกันนะครับเพราะว่าถ้าใส่ติดกันนะครับตัวแป้งมันจะ ติดกันทันทีแล้วก็มันอาจจะขาดได้นะครับรอให้ทอดแล้วก็ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงก่อนนะครับแป้งเขาก็จะไม่ติดกันนะครับพอใส่ไปแล้วตัวแป้งขอบๆเขาก็จะค่อยๆฟูขึ้นมานะครับนี่คือเหตุผลที่เรา ต้องใช้แป้ง2ชั้นนะครับพอมันเริ่มเซ็ตตัวเราก็มากลับได้ไหม แป้งเขาจะเริ่ม ฟูๆละ นะครับ ไม่ต้องทอดไฟแรงมากนะครับแต่น้ำมันต้องร้อนนะ เนี่ยพอ เขาเริ่มแบบ ฟูๆแบบนี้เขาจะไม่ติดกันแล้วแต่ถ้า มันยังไม่ฟูขึ้นมานะครับมันจะติดกันแบบเหนียวหนึบเลยนะครับต้องระวังนะ อันอื่นลงไปทอดต่อนะครับ หลายๆคนแบบกังวลว่าเอ๊ะแป้งมันจะแบบกระเด็นไหมเนี่ยผมทอดให้ดูแล้วเห็นไหมเพราะว่า แป้งมันดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วนะครับมันก็เลยไม่ติดกัน มันก็เลยไม่กระเด็นนะครับ ให้มัน ขึ้นสีสักนิดนึงนะครับ การห่อก็ต้องค่อนข้างระวังนะครับเพราะว่าถ้า ห่อไม่ดีนะครับมันแตกเนี่ย จะทำให้เวลาทอดน้ำมันมันจะเสียค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะว่า ไส้ตัวกุ้ยช่ายของเราอ่ะมันจะมี ความหวานนิดๆนะครับ นะ ตัวนี้ทอดไม่นานนะครับเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกว่า กรอบนะครับ พอมันเริ่มได้นะครับก็ ตักขึ้นนะครับถ้าชอบเหลืองกว่านี้ก็ทอดต่อนะครับแต่ผมแบบไม่ต้องการให้มันเหลืองมากนะครับ ก็หลังจากทอดเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับทอดแรกๆมันอาจจะกรอบแต่ว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันอาจจะนิ่มตัวลงมันจะลักษณะคล้ายๆกับตัวขนมกุ้ยช่ายที่เขาไปทอดอ่ะคือแบบแรกๆมันจะกรอบนะครับถ้าทอดกินใหม่ๆนะแต่ถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะนิ่มลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดชิมให้ดูนะ ข้างในก็จะแบบเนี้ย นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าแป้งข้างนอกเนี่ยมีความกรอบด้านในเนี่ย มันก็จะนุ่มๆหนึบๆนะครับเพราะว่าเราห่อ2ชั้นนะครับ พอกัดไปโดน ไส้ผักมันมีความเค็มๆหวานๆหอมๆกุ้ยช่ายนะครับ บอกได้เลยว่า อร่อยลงตัวมาก ส่วนน้ำจิ้มนะครับ กินกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้ม ขนมกุยช่ายเลยก็ได้ซึ่งผมก็ เคยสอนทำไปแล้วนะครับก็ไปตามดูกันได้นะครับหรือว่าจะจิ้มซอสพริกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวน้ำจิ้มไก่อันนี้ก็เข้ากันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไปประยุกต์สามารถทำขายได้เลยนะครับนะหรือว่าจะทำกินเล่นง่ายๆที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับแป้งก็ไม่ต้องนวดอะไรเงี้ยผัดแค่ไส้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายมากๆนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ